ขอบคุณหลายๆครับน้องอุ้มเนาะ
เรียนเชิญนะครับถ้าใครมาร่วมงานนะครับบนเวทีขออนุญาตพี่น้องจะน้อยหนึ่งจากนี้ไปกับสีเง่าครับนะครับเง่าจวดๆขอบคุณมาลัยน้ำใจ
ขอบคุณครับลำ รวยแล้วรวยอีกนะครับเด้อ
เอาอุ้งหญิงกับมีดดิลูก
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเอาน้องฮักแพง
ขอบคุณลูกทีมของผมทุกๆคนนะครับขอบคุณหลายๆครับทีมงานทุกๆคน
เอาลูกสาวเพิ่นประเทศนี่ลูกสาวครูบุญ
ผมขอฝากนะครับอีหลาว่าอีหลาที่ซื้อไปเดี๋ยว
สำหรับหนูปีนี้ก็บ่มีหยังให้พ่อหลายดอกจ้าแต่ก็อยากบอกพ่อกับแม่ว่าฮักเด้อจ้าขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หลาและก็ ขอบพระคุณที่เฮ็ดทุกอย่างให้หลามีในมื้อนี้เด้อจ้าอาจจะเป็นของขวัญบ่ใหญ่และก็บ่หลายแต่ก็ให้ด้วยใจเด้อจ้าพ่อจ้าขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้า เดี๋ยวให้พ่อเปิดเองเลยเด้อจ้า
เสื้อไผ่ครับลูกสาวใหญ่สิบอกยังอีพอ ว้าวทองครับนี่ใส่เลยนะ
เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ดีกว่านะคะ
ไป ครับ ให้ลูกสาวเฮงเฮงดังดังปังปังพอกับผ้าสู่พอกับผ้าสั่งผ้าหาลูกกับสารต่อสิ่งที่ดีๆคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆตามมาให้อีหลาสู่ไปน้ำ FC สาวน้อยแพงสู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอคนนี้กับสีมอบสิ่งที่ดีผ้าสั่งผ้าหาตลอดไปเด้ออีหลาเด้อเฮงเฮงปังปังอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ผมขอฝากพี่ไส้ผมน้ำด้วยครับ พี่ไส้นะครับผู้เห็นอีกวงครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจะพอกัน3วงในงานเดียวกันนี้ก็ได้ครับผู้ใหญ่บ้านมานะชัยเพชรลำเพลินครับ เมื่อพิฤดูกาลนะครับ เมื่อนั้นฟ้าฝนบ่เป็นใจจังน้อยนะครับแต่ว่ากระเล่นจนฮอดสั่งความสุขกับพี่น้องนะครับจนฮอดเที่ยงฮอด แรงคือเขาเมื่อนั้นครับ
ดีใจ ดีใจจนว่า น้ำตา บ่อยากไหลครับ ตั้งแต่อยู่กับวงมา ตลอดเกือบ30 ปีครับอยู่สาวน้อย20 กว่าปี เห็นความภูมิใจเห็นพี่น้องครับผมเป็นคนที่ ใช้คำว่า ก็ถือว่าเป็นภาพที่ ให้โลกได้จำว่านี่คือครอบครัว นามวงศาของพ่อสงกรานต์นามวงศาแม่สุภาพนามวงศาครับ น้องไส้หลา นมโจยมนินทร์ กสิมีพี่ไส้ปาอำนาจ
ป๋าอยู่ใช่ละป๋านะครับแขกหลอดมาแขกหลอดโอ้ไอผมเบิร์ดเลยครับนี่ข้านมานำกันเบิร์ดเลยครับนี่บักถึกนำกัน4
นะครับ นี่ครับ
คนเลย มาโอ้ย คิดหอดบรรยากาศนี้เนาะก็จะยิ้มปุยปุยวะ
บ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณจากใจจริง เห็นภาพเมื่อนี้แล้วก็คงสิภูมิใจแทนคุณพ่อสงกรานต์ และคุณแม่คือเก่านะครับ เอาขอให้มีความสุข และการนำพา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและการรถแห่และการสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้เป็นหนึ่งคือเก่านี่แหละให้เป็นหนึ่งอยู่ในใจพี่น้องตลอดกาล นำพาลูกๆนำพาทีม สร้างงานสร้างคน สร้างอาชีพสืบสานงานศิลป์นี่ครับสโลแกนเอาขอให้มีความสุขหลายๆน้องไส้ละ นะครับ
สุดยอดครับ แพงครับ ขอบคุณท่านสทจันทร์นะครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์วันนี้มาเยอะเลยนำโดยเฮียเล่นะครับผู้ร่วมสร้างหนังเรื่องคายอ้อนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ท่านไปเป็น นะครับก็นะครับวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ หลวงพ่อเสียนะครับเจ้าวาดพระมาเลเซียนะครับที่ท่านบอสโจนะครับได้ไปร่วมเป็นประธานยกช่อฟ้านะครับที่จังหวัดศรีนรงค์นะครับก็ท่านก็อยากจะหาวงดนตรีติดกันสัก3 วันเลยบอสโจก็ไม่ว่างเลยได้แค่วันเดียวนะครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับในวันคล้ายวันเกิดบอสโจนะครับก็ขอให้บอสโจ นะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับ ธุรกิจนะครับก็เจริญรุ่งเรือง รวยแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นนะครับและพี่น้องที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับก็ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวเราจับฉลากเลย
เดี๋ยวให้ขออนุญาตให้พี่ใหญ่พูดสักสองคำว่างั้นอยากบอกยังกับน้องไซลา
นะครับ
ฟัดข่อยนักข้อเรียนบาท เรียน10
ครับผม บ่มีโอกาสได้เว้ากับพี่น้องจังสี่จังเสียครับ ปามนาจครับพี่ไส้ลูกโจ ก็อยู่เคียงข้างคือเก่าครับ บ่ไปไสครับอยู่กับลุงโจอยู่กับพ่อกับแม่คือเก่า ฮักครับขอให้มีความสุขน้องไส้สำนี้ครับบ่ว่าหยังไรครับ
ครับ
ครับผม
น้องนีน่าก็มาพรพิรดีเพชรลำเพลินก็มาขอบคุณครับ รถเมย์อ่ะเดี๋ยวเราจะจับฉลากเลยเนาะมันถือว่าเสียเวลา
ดีใจ เดี๋ยวให้มอบถ้าจะพูดหมดทุกคนก็คงจะสว่างพอดีนะครับน้องคอปเตอร์นะครับ
เอามา อ๋อ ครับอันนี้ครับคอมพิวเตอร์นะขอบคุณครับปังๆนะลูกเด้อครับอ่ะเฮงๆอ่ะสืบสานศิลปะอีสานบ้านเฮาไปน้ำกันนะครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ เอปาโก้นะครับมาปาโก้
ขอบคุณครับทนายเอก็มานะครับโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเซียวกันขอบคุณหลายๆครับเพื่อน
ด้านนี้น้องโซเฟียมาลูกมา
เดี๋ยวทีมยูทูบเบอร์เฮาอยู่น้ำกันเพื่อนกันเทื่อเงินรุ่น น้องโซเฟียขอบคุณครับลูก
ครับ
ท่านกำนันกงขอบคุณมากนะครับพี่ดิวขอบคุณมากนะครับป้าดพี่ดิว
ขอบคุณ
นะครับตกใจมากเซอร์ไพรส์มาก
เดี๋ยวพี่ดิว
ได้ครับ
เดี๋ยวอยู่แจกรางวัลดีกว่า
ใช่ครับ
ขณะนี้เรียนเชิญพี่ใหญ่ท่านนายเอด้วยนะครับวันนี้เราจะแจกวัว
เราจะแจก ทอง
แจกทองคำ งัวจักโต
ทอง4รางวัลนะครับหน้างาน2รางวัลออนไลน์2รางวัลแล้วก็วัว2ตัวนะครับไข่ 100,000 ฟองกันแจกไปแล้ว
แจกแล้ว
นะครับอ่ะมาเลยครับ
อ่ะ จะเอาอะไรก่อนผอ.เอาออนไลน์ก่อนนะครับเป็น
ยูทูบเบอร์มาเฮียเล่มาฮะเฮียเล่พี่อ้อมา
ทองคำ
ยศพินโยมา
เป็นทองคำก่อนนะครับ
น้องอุ้มมาน้องอุ้ม
สำหรับออนไลน์นะครับท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เอาบัตรออนไลน์ มอบทองคำบอสให้ใครจับ
เอาพี่ดิวก่อนเลย
อภิดิวจับนะครับเป็นจากออนไลน์คนที่ซื้อบัตรออนไลน์เข้ามานะครับเป็นทองคำ1รางวัล ล้วงลึกๆพี่ดิวล้วงลึกๆเป็นออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์นะครับ
มาแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวประกาศเลย
อยู่ในกลุ่มมี 13,000 กว่าคนนะครับผู้โชคดีก็คือคุณ
ผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณประสิทธิ์มาดีนะครับ
ขอบคุณพี่ดิวครับอ่ะคนต่อไปครับน้องอุ้มครับป๋าช่วยประมวลครับ
เอาน้องอุ้มนะครับอีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมพี่พิษ อีกหนึ่งรางวัลน้องอุ้มนะครับลูกสาวคนโตของป่าช่วยเจ๊หลีล้วงลึกๆน้องอุ้มล้วงลึกๆ ทางออนไลน์นะครับทางออนไลน์เรามาลุ้นกันครับ มาแล้วเอาน้องอุ้มประกาศใครที่ได้รางวัลเป็นทองคำ
เหนื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวค่ะ
ชื่อเฟซนะครับเหนื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวนะครับคนที่ได้รางวัลที่2นะครับเป็นออนไลน์นะครับเป็นออนไลน์ ต่อไป
เฮียเล่
เอา หน้างาน
เจ้าของเต้นรถมังกรมีหลายสาขานะครับเป็นเซียวน้องโจครับ
หน้างาน
ผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์ค่ายอ่อนน้ำกันครับ
ครับ
เจ้าของเต็นท์มังกรนะครับ
หน้างานมี2รางวัลใช่ไหมพี่พิษ อ่ะ รางวัลแรกครับ หน้างาน คนที่ได้ทองคำรางวัลแรก คุณ ทุติการทัพสมบัติครับ ทุติการทัพสมบัตินะครับ หรือน้องฟาง เดี๋ยวมารับหลังเวทีนะครับ อีกหนึ่งรางวัลวัด
กำนันกงครับเชิญกำนันกงครับ
เชิญกำนันกงนะครับ หนึ่งรางวัล ในงานนะครับในงานให้ท่านมารับหลังเวทีเลยนะครับ มาแล้วจากกำนันกงนะครับมอบโชคให้กับ ไม่มีชื่อครับท่าน ไม่มีชื่อเด้อโอ้ยเสียดายแห้งดิขอใหม่ครับ ยกสูงสูง มีชื่อไหมตอนนี้มีแล้วนะครับคนที่ได้รางวัลทองคำได้แก่คุณพิไลพรศรีปากดีครับ พิไลพรศรีปากดีรับหลังเวทีนะครับต่อไปเป็นรางวัลวัวตัวแรกจากออนไลน์ครับ จากออนไลน์
ท่านเดี๋ยวท่านสทจันมีหลายรางวัลเอาอีหลาอุ๋งอิงเลยลูก
อ๋อ เอาน้องอุ๋งอิ๋งมอบวัวตัวแรกออนไลน์ลูก
เพราะว่าท่านสทจันมีเงินสดเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทจะแจกท่านผู้ชมในงานนะครับ
หนึ่งรางวัลลูกวัวหนึ่งตัวจากออนไลน์อุ๋งอิ๋งจะเป็นคนมอบโชคให้ ออนไลน์ขอย่านยันขันอ่านไล่สื่อ เอาอุ๋งอิ๋งอ่านลูกอ่าน
อีหยังบ่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกจ้า
พอกับซ้ำกันนะลูก คนที่ได้รางวัลวัวตัวแรกจากออนไลน์ได้แก่
คุณคิตตี้ลาร่านะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณคิตตี้ลาร่านะครับ
ครับ นาวไปแล้ววัวออนไลน์
เพิ่ นทำทานซื้อ
ทำท่าจะเสีย เพราะว่าเตรียมตัวจะไปอ่ะ วัวจากในงานแบบที่นี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังโคเลโคเลนะครับ โคเล
กำลังเสี่ยง
ขอให้โชคดีครับ
ได้แก่ ไปแก่เลยเด้อผู้อยู่ในงานนะครับคุณ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะวันนี้เนาะ คุณ พรศักดิ์ เลี่ยมพักดีครับ เลี่ยมพักยังไง เอาเป็นว่ามาจากลพบุรีนะครับ
ครับ
แกง่วไปลพบุรีส่งเพนเดอร์คุณพรศักดิ์
เชิญเลยครับเดี๋ยวไปติดต่อในหลังเวที
เชิญไปหลังเวทีนะครับอ่ะ
นะครับ
วันนี้ท่าน
ท่านสทจันทร์ครับเชิญครับ
สทจันทร์
มีจำนวนเงินสด 10,000 บาทจะแจกใคร
10,000 บาท